ประชุมอาเซียนร่วมต้านสหรัฐ เชิญเฉพาะจีนและกลุ่มอาหรับไร้เงาตะวันตก วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มีเรื่องน่าสนใจนะคะ เพราะเกี่ยวกับบ้านเรา ได้รับผลกระทบจากสงครามภาษีของสหรัฐกันทั่วหน้าในอาเซียน การประชุมสุดยอดอาเซียนปีนี้ไม่เหมือนทุกปีนะคะ จัดที่กัวลาลัมเปอร์ ปีนี้มาเลเซียเป็นประธาน มันน่าจับตาเพราะอะไร เพราะว่าหลังประชุมแล้ว ประกาศจัดตั้งคณะทำงานไตรภาคี รับมือภาษีทรัมป์ รับมือวิกฤตภูมิภาคและโลก น่าสนใจทีเดียวค่ะ ปรากฏว่างานนี้การเชิญนะคะ ประธานอาเซียนคือมาเลเซียเนี่ยเชิญจีน เชิญกลุ่มประเทศอ่าวเปอร์เซีย กลุ่มอ่าวเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีน้ำมันนะคะ นั่นก็คือน่าจะพุ่งเป้าไปที่เรื่องเศรษฐกิจและพลังงาน เชิญมาร่วมโต๊ะหารือมากันเพียบ เร่งหาทางรับมือผลกระทบจากนโยบายภาษีของทรัมป์ ขณะที่การค้าอาเซียนกับจีน พุ่งสูงนะคะปีนี้ เก้าแสนแปดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเทียบกับสหรัฐนะคะ อาเซียนกับสหรัฐเนี่ยมูลค่า สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เกือบเกือบครึ่งต่อครึ่งเลย ขณะที่ต้องพยายามรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจสองขั้วนะคะ ขั้วเดียวที่สหรัฐและสหราชอาณาจักรนำกับหลายขั้วที่มีเอ่อรัสเซียจีนและพันธมิตรนำ ตอนนี้มันชัดมีการแบ่งขั้วทางความคิด หนึ่งในเงื่อนไขที่สหรัฐหรือทรัมป์เปิดมาก็คือ จะให้ประเทศต่างๆเลิกค้าขายกับจีน ถ้าจะมาเจรจากับทรัมป์ว่างั้นเถอะ แต่ดูแล้วภาพรวมของอาเซียนทั้งหมดเนี่ยที่จะเลิกค้าขายกับจีนคงเป็นไปไปได้ยาก มีอะไรผูกพันเกี่ยวเนื่องเยอะ ทั้งในแง่การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ด้านเงินทอง อะไรเหล่านี้ แต่บางประเทศที่ตัดสินใจชัดเจนเลือกข้างแล้ว เปิดฐานทัพให้สหรัฐใช้ถึง เก้า แห่ง อย่างฟิลิปปินส์เนี่ยค่อนข้างอาจจะปฏิบัติตาม แต่มาประชุมนี้ก็ไม่ได้คัดค้านนะคะ ต่อมติร่วมของอาเซียน การหารือนี้มีเป้าหมายเพื่อทำยังไงจะบรรเทาผลกระทบจากการขึ้นภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์แห่งสหรัฐ คือรู้ว่ายังไงก็สู้เขาไม่ได้หรอก เขาเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ เขาอยากทำอะไรเขาก็ทำ แต่จะบรรเทาผลกระทบอย่างไร ช่วยเหลือกันอย่างไร และหลักที่เอามาอิงก็คือจีนกับกลุ่มอ่าว อันนี้แหละเป็นการเลือกที่ค่อนข้างชัดเจน แม้ว่าการประชุมสุดยอดครั้งแรกของปี ซึ่งปกติแล้วสงวนไว้สำหรับผู้นำแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิบ ประเทศเท่านั้นนะคะ แต่ครั้งนี้จีนส่งนายกรัฐมนตรีนะคะ ถือว่าเป็นอันดับสองของจีนนะ สีจิ้นผิงไม่ได้มาเอง แต่นายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงมาเอง ตามคำเชิญของประธานอาเซียนก็คือมาเลเซีย รวมถึงผู้นำประเทศสภาความร่วมมือรัฐอ่าวเปอร์เซีย ยักษ์ใหญ่กลุ่มอ่าวนะคะ ซาอุดิอาระเบีย อาหรับเอมิเรตส์ก็คือ ยู เอ อี บาห์เรน คูเวต โอมาน กาตาร์ มีบทบาทมากในตะวันออกกลาง ร่ำรวยมากในตะวันออกกลาง เพราะคุมพลังงานเกือบจะทั้งโลก ขณะที่สหรัฐและประเทศตะวันตกอื่นๆ ไม่ได้รับเชิญ จึงไม่มีตัวแทนเข้าร่วม ไม่ใช่เขาไม่สนใจนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่เชิญคนนอก เขาจะคุยกันแต่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ปีนี้เชิญเลย และผลก็ดีซะด้วย การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นในช่วงเวลาที่สมาชิกอาเซียนต่างกำลังเผชิญความท้าทาย หรือแรงกดดันจากสหรัฐ ทำยังไงที่จะสามารถรักษาดุลอำนาจสองขั้ว ทั้งด้านเศรษฐกิจของตัวเองแล้วก็ทางด้านการเมือง อาจจะรวมไปถึงการทหารด้วย จีนเตือนพันธมิตร ให้หลีกเลี่ยงข้อตกลงใดๆกับสหรัฐที่จะทำลายผลประโยชน์ของจีน เพราะจะโดนจีนเอาคืนแรง อันนี้ไม่เคยเลยนะคะที่จีนจะพูดแรงอย่างนี้ แต่จีนไม่ได้ล้อเล่นหรอก ดังนั้นอาเซียนก็เหมือนกับส่งสัญญาณบอกจีนว่าเราไม่เทจีนแน่นอน แต่ก็เอาอาหรับเข้ามาคานอีกหนึ่ง เพราะยังไงสหรัฐมีท่าทีปะทะจีนแน่ในสงครามเศรษฐกิจ สงครามทางทหารอาจจะไม่ใช่วันนี้ แต่แนวโน้มไม่เบา ตัวเลขสถิตินะคะ ปีที่แล้วสหรัฐนำเข้าสินค้าจากอาเซียน หมายถึงทุกประเทศในอาเซียนนะ สามแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ว่าไปแล้วไม่ได้เยอะ แล้วยังจะเอามาตรการภาษีคือตั้งกำแพงภาษีสูง สามสิบ กว่าไปถึงเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในบางประเทศนะคะ อ้างอะไร ที่อ้างบอกว่าทั้งโลกเนี่ยเอาเปรียบสหรัฐ มันไม่ใช่เช่นนั้นเลย ไม่เคยหรอก ไม่ว่ารัฐบาลไหนของสหรัฐที่จะยอมเสียเปรียบประเทศอื่น มีแต่วินวินไหม มากน้อย เฉลี่ยกันไปไหม แต่ทรัมป์เป็นข้ออ้าง ใช้วิธีการแบบไม้ตะพดกับแครอทให้เลือก เราไม่อยากเลือกได้ไหม นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องเลือกทั้งไม้ตะพดและแครอทของสหรัฐ การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเยือนย่านนี้นะคะ เยือนแค่สามประเทศคือเยือนมาเลเซีย เวียดนาม กัมพูชา เขาเสนอแนวคิดเรื่องครอบครัวเอเชียที่เป็นหนึ่งเดียว อันนี้เป็นแผนปฏิบัติการต่อต้านแรงกดดันทางภาษีของทรัมป์โดยตรง และ ครั้งนี้ก็เหมือนเอ่อประธานอาเซียนโดยมาเลเซียรับลูกนะคะ สัปดาห์ที่แล้วอาเซียนและจีนประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะ สรุปการเจรจาระดับทวิภาคี ยกระดับข้อตกลงการค้าเสรี ครอบคลุมประเด็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจดิจิทัล เศรษฐกิจสีเขียว และวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม เห็นไหมคะ คุยกันเอง ช่วยกันเอง อย่างน้อยก็มีทิศทางเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล เศรษฐกิจสีเขียว วิสาหกิจก็คือ เอส เอ็ม อี ปล่อยให้ เอส เอ็ม อี ตายก็เหมือนตัดอนาคตประเทศตัวเอง การประชุมระหว่างอาเซียนกับจีน หาทางออกเรื่องนี้ ติดตามรูปธรรมว่าจะทำอะไรต่อมานะคะ อันนั้นสำคัญ เพราะเปิดโอกาสสร้างโอกาสกับประเทศไทยด้วย นอกจากประเด็นการค้านะคะ วาระการประชุมของอาเซียนล่าสุดนี้ ยังหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งในฉนวนกาซาและเมียนมา คือใกล้บ้านก็คือเมียนมา รบกันเดือด แล้วก็กระทบกระเทือนเพื่อนบ้านอย่างเราบ่อย นะคะ ที่สำคัญปัญหาที่กาซายังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสม อิสราเอลยังเดินหน้าสังหารหมู่รายวัน มีการคุยเรื่องนี้ด้วย อาเซียนก็ได้แสดงจุดยืนวิพากษ์วิจารณ์อิสราเอลและผู้สนับสนุนอิสราเอล เรียกร้องให้เกิดการหยุดยิงในปาเลสไตน์และในเมียนมาด้วย นายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะคะบอกว่าผู้นำอาเซียนได้บรรลุข้อตกลงร่วมกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ว่าข้อตกลงทวิภาคีใดๆด้านเศรษฐกิจของสมาชิกอาเซียน ถ้าทำกับสหรัฐเกี่ยวกับภาษีนำเข้าจะต้องไม่สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจต่อเพื่อนเพื่อนสมาชิกอาเซียนด้วยกัน เขาย้ำนะคะว่าเราต้องปกป้องผลประโยชน์ของประชากร หกร้อยหกสิบ ล้านคนในอาเซียนของเรา พร้อมขยายความร่วมมือทางการค้ากับกลุ่มคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอาหรับ จี ซี ซี และจีน คือประกาศแล้วร่วมมือทางเศรษฐกิจแน่ ไม่ใช่ทวิภาคีแต่ระหว่างอาเซียนกับ จี ซี ซี จี ซี ซี นี่คือกลุ่มอ่าวห้าประเทศนั่นแหละค่ะ และจีน เรื่องนี้ส่งผลกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของเราแน่นอน เพราะเกี่ยวกับเรื่องค้าขายการส่งออกและนำเข้า คงต้องติดตามรูปธรรมต่อไปนะคะ ว่าหลังจากประธานอาเซียน จบประชุมแล้วได้ยื่นหนังสือขอพบประธานาธิบดีทรัมป์ คือพบในระหว่างเข้าไปเป็นกลุ่มค่ะ ไม่ได้แยกแบบทวิภาคี ดูที่ว่าสหรัฐจะตอบกลับมาอย่างไร แต่เบื้องต้นข้อเรียกร้องที่สหรัฐจะให้เลิกคบค้า เลิกทำมาหากินทำเศรษฐกิจกับจีนนั้น ชัดเจนแล้วว่าอาเซียนไม่รับข้อเสนอนี้นะคะ หากสหรัฐใช้ไม้แข็งบีบหนักอย่างไรก็ตาม ทางเลือกทางด้านการค้าและเศรษฐกิจยังมีกลุ่มอาหรับและจีนคอยรองรับค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย มีโอกาสทำงานรับใช้ประเทศชาติและประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนงานของเราบริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ค่ะ